เวลาที่เปโตรมีปัญหาพระองค์เผชิญหน้ากับเขา พระเยซูนั้นสำแดงความรักกับยอน พระเยซูนั้นพอพบว่าโทมัสเนี่ยขาดความเชื่อ พระเยซูก็ท้าทายเขา พระเยซูนั้นปฏิบัติกับแต่ละคนอย่างเป็นปัจเจกบุคคลจริงๆ พระเยซูนั้น เวลาที่เปโตรมีปัญหาพระองค์เผชิญหน้ากับเขา พระเยซูนั้นสำแดงความรักกับยอน พระเยซูนั้นพอพบว่าโทมัสเนี่ยขาดความเชื่อ พระเยซูก็ท้าทายเขา เราจะเห็นว่าพระเยซูนั้นรู้จักกับทีมงานหรือคนที่พระองค์กำลังสร้างแต่ละคนเป็นอย่างดีมาก ทุกคนมีจุดแข็งและมีจุดอ่อน มีพื้นภูมิ มีองค์ประกอบในความเป็นตัวเขาที่ไม่เหมือนกันเลย พระเยซูนั้นให้เวลาในการที่สนใจคนแต่ละคน อย่างเป็นปัจเจกบุคคล ไม่ได้เพียงมองพวกเขาเป็นทีม เป็นก้อนรวมๆ แต่ว่าแต่ละคนนั้นพระเยซูลงไปสร้างด้วย หลายคนอาจจะใช้คำว่า1ต่อ1หลายคนอาจจะใช้คำว่าการเลี้ยงดูหรืออะไรก็ตาม แต่หมายถึงการที่เรานั้นให้เวลากับคนอย่างเป็นปัจเจกบุคคล เพราะคนแต่ละคนนั้นมีเมคอัพหรือความเป็นตัวตนของเขาที่ไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะดูตัวอย่างที่พระเยซูทำในการสร้างทีมงานเราควรจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกัน เราอาจจะมีทีมงาน5คน10คน แต่ว่าแต่ละคนเราควรจะลงไปใช้เวลาด้วยอย่างเจาะจงด้วยนะครับ เมื่อในมุมกลับเวลาที่พระเจ้าสร้างชีวิตของพวกเราแต่ละคนนั้น พระเจ้ารู้จักคนแต่ละคนเป็นอย่างดีแล้วรู้ว่าพระเจ้าต้องสร้างเราในเรื่องไหน ฉะนั้นวิธีที่พระเจ้าสร้างพวกเราแต่ละคนนะครับจึงไม่ค่อยเหมือนกัน เราจึงไม่ควรจะรู้สึกเปรียบเทียบทำไมกับคนนั้นดูสบายจัง แต่ทำไมกับพวกเราเนี่ยทำไมพระเจ้าให้เราลำบากมากกว่านะครับ เพราะพระเจ้ารู้วัตถุประสงค์ รู้ว่าจุดที่พระเจ้าต้องการสร้าง จุดต้องการขัด จุดต้องการที่จะทำให้มันเงางามในชีวิตของเรานี่คือเรื่องอะไร ฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ต้องไปมีความรู้สึกเปรียบเทียบกับคนอื่น คนอื่นเขามีโจทย์ของเขา เรามีโจทย์ของเรา ท้ายสุดพระเจ้าต้องการทำให้เรานั้นเจิดจรัส และเราสามารถที่จะทำให้การทรงเรียกของพระเจ้าสำเร็จ และนี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ พวกเราแต่ละทุกคน พวกเราแต่ละคนนั้นมีความพิเศษและมีความเป็นเอกลักษณ์ ฉะนั้นเนี่ยทีมงานเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน อย่าปฏิบัติกับเขาแบบเหมารวมๆเป็นก้อนเดียวกัน คนที่มีลูกท่านรู้ใช่ไหมครับ เวลาท่านมีลูก2คน3คน แม้ว่าเป็นลูกท่านหมดนะครับ มาจากพ่อแม่คู่เดียวกัน แต่นิสัยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เขามีความเป็นแบบฉบับพิเศษ ฉะนั้นเราไม่สามารถที่ใช้สูตรกับลูกได้อย่างไร เราก็ไม่สามารถที่ใช้สูตรตายตัวกับการสร้างทีมงานแต่ละคนที่อยู่ในทีมรวมของเราได้เหมือนกันนะครับ การที่เราจะ เข้าใจว่าการสร้างสาวกแท้จริงนั้นคือการพาคนจากจุดที่เขาเป็นไปสู่จุดที่พระเจ้าต้องการพาให้เขาไปเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก หลายคนไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ เขาจึงสร้างคนโดยเริ่มจากจุดสมมุติ โดยคิดว่าทุกคนเริ่มเหมือนกันหมด ซึ่งนั่นไม่จริงเสมอไป เรื่องเบสิกอาจจะเหมือนกัน เช่นเรื่องกลับใจใหม่ เรื่องการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์น่าอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนกันที่ทุกคนจะต้องรู้ แต่พอ advance ไปถึงสักระยะหนึ่งมันจะไม่เหมือนกันงั้นการที่เราจะเข้าใจคนแต่ละคนและออกแบบแผนการสร้างเขาที่มีความเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ